เรา เลือกวีนามาเป็นตัวแทน Miss Universe สระบุรี
โหยังต้องถามอีกเหรอคะ
ผลงานประจักษ์ขนาดนี้
บอสบอกว่าถ้าอยากให้ Miss Universe สระบุรีดัง คนกดไลค์เยอะ คน follow เยอะ ให้เลือกคนอื่นมง
อ๋อ
พรุ่งนี้ดังแน่นอนบอสบอก คือน้องครบทุกอย่าง ถ้าเราไม่ให้มงก็คงค้านสายตาไม่ว่าจะเป็น beauty queen ชัดเจนอยู่แล้ว แล้วก็ brain นะตอบคำถามดีมากวันนี้นะคะ ต้องยอมรับว่าเป็นการตอบเรื่อยๆ แต่ว่ามัดใจได้นะคะแล้วตอนจบสรุปได้ดีมาก แล้วก็ business ไม่ต้องเลย อันนี้คือแบบไม่ค้านสายตายืนหนึ่งนะคะ
ยืนหนึ่ง
ขออนุญาตตอบฟรีได้ไหมบอสบอกว่าถ้าอยากดังให้วีนาไม่มง
อ่ะ ใช่
คือวีนาไม่มงเราดังแต่เราตายด้วยนะ
ไม่ได้ดังอย่างเดียวนะ
คือไม่ได้ออกจากฮอ
หมอบอกว่าคนดูสระบุรีจะขึ้นเป็นแสนเป็นแสนคนเลย
เป็นแสน
ทันทีเลย
ใช่ทันที
ดังแล้วก็ดับเลยนะคะ
ค่ะ
เป็นไงบ้างวีนากับสิ่งที่ทั้งสาม
ค่ะ
PD เพิ่งแบบว่า
ก็ดีใจนะคะ เพราะว่า PD ทั้ง3ท่านเนี่ยน่ารักมากๆเลย แล้วก็เก่งเรื่องของการ support อยู่แล้ว พร้อมที่จะ support นางงามอันนี้ทุกคนรู้อยู่แล้วถึงแม้ก่อนหน้านี้ก่อนที่จะเปลี่ยนลิขสิทธิ์เราก็รู้อยู่แล้วทั้ง3ท่านเขาเต็มที่ตลอด ก็รู้สึกดีใจแล้วก็ฝากลูกสาวไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ
ไม่ลูกสาวต้องฝากแม่ๆไว้ด้วย
ลูกสาวต้องมาคุมเราอีกทีหนึ่ง
สงสารวีนามากเลยอ่ะ
ต้องเราลูกสาวต้องคุมพวกเราอีกทีหนึ่ง
จริงๆดีกับใจทุกอย่างสงสารวีนาได้บีดีสามคน
<laughs>
จริงๆแต่ละคนรู้สึกไงกับพอวันนี้วีนามงลงแต่มันก็ยังมีคำถามว่าล็อกมงแต่
อืม
PD แต่ละคนนะวีนารู้สึกยังไงกับคำนี้มันที่มันจะต้องมีคนเอ๊ะ เอาคนไหนก่อนวีนาก่อนลูกคำนี้
ค่ะ วีนารู้สึกว่าที่ผ่านมา7ปีของวีนามันจะไม่มีความหมายเลยถ้าวันนี้มาล็อกมงนะคะวีนาเนี่ยพยายามฝึกฝนทุกด้านนะไม่ว่าจะเป็นการเดินการตอบคำถามแล้ววันนี้วีนาว่าก็ได้ตอบโจทย์นั้นแล้วในหลายๆด้านนะคะแล้วก็ขอขอบคุณทุกคนที่ส่งกำลังใจมาให้แล้วกันแล้ววีนารู้สึกว่าอยากจะเดินทางเส้นทางของ Miss Universe Thailand และ Miss Universe ต่อไปด้วยจริยธรรมและวีนาเชื่อมั่นว่าองค์กรนี้เป็นอย่างนั้น
ก็พูดตรงๆว่าวันนี้ถ้าวีนาไม่มงน่ะนั่นแหละค่อยสงสัยเพราะว่าวันนี้มันชัดเจนมากไม่ว่าจะเป็น
พี่ฟี
รูปที่ออกมาหรือว่าผลงานที่น้องทำตลอดมาไม่ใช่แค่วันนี้แต่ตั้งแต่วันแรกที่ประกาศว่าจะ Road to Miss Universe มันชัดเจนอยู่แล้วคงเป็นใครไปไม่ได้นอกจากวีนาณนาทีนี้นะคะ จริงๆเราก็ต้องยอมรับว่าด้วยกระแสของน้องที่แรงมากรวมถึง ด้วยความที่น้องนำโดดมาทุกแคมเปญมันก็เลยทำให้ทุกคนอาจจะมองว่าตรงนี้เป็นตัวการล็อกหรือเปล่าแต่อันนี้ ร้อยคนต้องความคิดเราไปกำหนดไม่ได้ผลงานของน้องคือตัวที่บอกทุกอย่างแล้วค่ะชัดเจนที่สุด
ครับโล่งใจไหมครับ ไม่มีใครร้องปิดหน้าประตูแล้ว
ยังอยู่หรือเปล่าไม่น่ายังไม่ได้เดินออกไปดูเลย
อันนี้คือเชียร์แล้วครับ
อันนี้คือเชียร์แล้วใช่ไหม
สนับสนุนแล้ว
อยู่เชียร์แล้ว
ก็ฝากให้เชียร์น้องไปสู่ MUT แล้วก็ขอให้ถ้ามีโอกาสอยากเป็นคนที่ส่งน้องไปสู่มงสาม
ว้าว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 
อิมแพค อ่ะเป็นไงบ้างครับกับคำว่าล็อกมงตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้
คือจริงๆคำว่าล็อกมงเนี่ยมันคือการที่น้องต้องจ่ายเงินให้เราหรือเปล่านะคะแล้วก็จัดเพื่อให้นะคะต้องเป็นแบบนั้นนี่คือคำว่าล็อกมงนะคะแต่การที่น้องทำทุกแคมเปญได้ที่หนึ่งตลอดเนี่ยอย่างพี่ฟีนบอกคือถ้าไม่ให้นี่แหละมันคือเรื่องแปลกเราต้องหาเหตุมานั่งตอบกันแต่วันนี้คือทุกอย่างมันประจักษ์มากก็อยากให้คนที่พูดประโยคนี้นะคะเอาอคติที่บังตาออกก่อนนะคะแล้วก็ดูผลงานของน้องว่าตลอด7
จ่ายเงินเพื่อซื้อมง
ปีที่ผ่านมาน้องพัฒนาตัวเองมากขึ้นจริงๆแล้วก็วันนี้มันชัดเจนมากๆ
สำหรับพี่เอสคิดว่าคำว่าล็อกมงต้องใช้กับคนที่ไม่สมจะได้มงกุฎไม่มีอะไรดีเพียงพอที่จะได้มงกุฎแล้วก็ล็อกไว้แต่มีอะไรบ้างที่วีนาไม่เหมาะที่จะได้มงกุฎเนาะ
แบบ step
ตอนนี้บอสให้คะแนนตัววีนา80 คะแนนครับแม่มีอะไรจะเพิ่มเติมให้กับตัวน้องไหมครับ
เหรอ
ที่เราเตรียมไว้ว่าเพราะว่าเราเป็นเวทีแรกของ
10เต็มเท่าไหร่
Miss Universe
ให้ตัววีนา80 คะแนน
80 คะแนนเต็มร้อย
ก็ 20อยู่ที่พวกเราไง
ก็เวลาที่เหลือเราก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่จะพัฒนาตัววีนาให้ไปถึง100คะแนนให้ได้นะคะแล้วก็มั่นใจว่าด้วยต้นทุนที่วีนามีเราพัฒนาไปได้เกิน100ด้วยซ้ำแล้วเป้าหมายของเราไม่ใช่แค่มงประเทศอย่างที่บอกไปเราเป้าหมายของเราคือมง Universe ถ้าวันนี้เราส่งไปไม่ถึง มงประเทศเราถือว่าพวกเราทำไม่ถูกต้อง อันนี้กดดันแล้วนะ
กดดัน
กดดันแล้วนะต้องไปให้ได้เพราะว่าณวันนี้ต้องบอกว่าเราก็มองว่าวีนาเป็นคนที่มี potential ที่จะไปเป็นคนมงใหญ่ของ Miss Universe Thailand แล้วก็นี่คือเวลา8ปีที่เขาเดินทางมาถึงเวลาของเขาแล้ว
แม่ครับขอเรื่องมีนาหน่อยนะการพักผ่อน
เมืองคานเหรอคะ
วันที่12
ก็ตอนนี้จริงๆเราเหลือเวลาแค่ไม่ถึง48ชั่วโมงที่จะต้องบินกันแล้วนะคะทุกอย่าง
พรุ่งนี้ยังมี fitting
เตรียม
มันเกิด
ชุดอยู่เลย
ของทันไหมครับ
ขึ้นไวมาก
เตรียมของทันไหมครับ
ได้เตรียมอะไรยังลูก
เตรียมของทันไหมก็ตั้งแต่วันที่ประกาศ
ไม่ทันค่ะ
ก็นี่วันนี้ก็มีคนบินไปฟิลิปปินส์เพื่อไปเอาชุดมามีเมื่อวานมีดีไซเนอร์จากเวียดนามวิ่งมาให้ลอง
เพื่อไปเอาชุด
มาให้ fitting
ชุด
บินมาเพื่อลองชุด
แล้วก็มี ส่งชุดวันก่อนจากดูไบมา
ใช่ค่ะ
อันนี้ไม่ได้โม้นะครับชุดเป็นหลักฐานได้
ชุดนี้ตอนเราเตรียมไว้กี่ชุดเพื่อที่จะเดิน
โหเยอะมาก
โอ้ เราเตรียมไว้เกิน10ชุดค่ะ
10ชุด
เกิน10ชุด
ขอโทษไม่มีห่างนะฮะ
สำหรับที่ red carpet นะคะ
บอกได้ทุกชุดว่าเป็นชุดไหนบ้าง
ใช่ สำหรับชุดที่ต้องเดิน red carpet เราเตรียมไว้เกิน10 ชุด
เราเตรียมไว้เผื่อ
เผื่อครับเผื่อ
ว่า
เผื่อ
ก็คือน้ำหนักกระเป๋าก็คือเต็มที่เลย
เต็มที่เลย
น้ำหนักกระเป๋าเนี่ยเรานั่ง
เฉพ
business class ไม่พอเราซื้อเพิ่มให้น้องอีก
าะวีนาคนเดียว115กิโลกรัม น้ำหนักที่แม่เตรียมไว้ให้นะเฉพาะวีนาคนเดียวนะ
คือพรุ่งนี้วีนาจะไม่ได้พักเลยออกงานตอนเช้า
เพราะ business 35แล้วก็แม่ซื้อให้เพิ่มอีก80เพราะวีนาคนเดียว
อยากให้แม่พูดเรื่องรางวัลนิดนึงที่วีนาได้เมื่อกี้ทุกคนอู้หูมาก
เขาเรียกว่ากวาดดีกว่า
เงินเดือน 100,000นี่คือต้องยังไงบ้างแม่ได้มาตลอด
ก็คือเงินเดือน 100,000ก็จะให้น้องจนกว่าน้องจะได้มงใหญ่ MUT หรือว่าได้เข้ากองเนี่ยก็คือถือว่าเป็นของบอสละ
ส่งมา
ส่งไปละแต่ระหว่างเนี้ยก่อนที่จะไปถึงการเข้ากองเราก็จะให้น้องนะคะเพื่อให้น้องแบบว่าเป็นเงินเดือนของการรักษาตำแหน่งของเราการอยู่ในตำแหน่งของเรา ก็น่าจะจนกว่าจะเข้ากอง ซึ่งน้องเกรซก็ได้ค่ะสระบุรีเขาได้กันอย่างนี้อยู่แล้วค่ะน้องเกรซก็ได้ทุกเดือนจนกว่าจะเข้ากองประกวดเหมือนกัน
สรุปคืนนี้วีนารับเป็นระดับเท่าไหร่นะ
หนึ่ง
โอ้โห
เยอะมาก
เกิน 20ถ้ารวมบ้านด้วยเนาะ
ไม่ได้บวกเลยไม่ได้บวกเลย
บ้านประจำตำแหน่งด้วยอะค่ะแล้วก็มีรถเอาผ่านประจำตำแหน่ง
บ้านประจำตำแหน่งนี่คือเป็นโฮมออฟฟิศของ
พร้อมคนขับ
สระบุรีอยู่แล้วนะคะซึ่งก็มีห้องชั้นบนที่แบบสำหรับผู้ได้ตำแหน่งอยู่แล้วซึ่งออฟฟิศเนี่ยมูลค่า18ล้านบาทจากพรีเมียมเพสมิกนะคะเอกมัยรามอินทราแล้วก็รถเอาผาดพร้อมคนขับนะคะวันนี้วีนาก็ได้ไปถ่ายรูปกับรถแล้วเรียบร้อย
มีแม่ปี
คือไม่ใช่ไปถ่ายเองนะคะกระเทยตัดแปะให้ดูแล้วเรียบร้อย test รถแล้วเรียบร้อยแล้วก็เงิน1 ล้านบาทเงินเดือนประจำตำแหน่งแล้วก็อะไรนะคะ
ก็มูลค่าที่เป็นเมืองคานนั่ง business class
ใช่นั่ง business ค่ะ
ทั้งหมด คือ
สุดท้ายที่วีนาเป็นไงบ้างลบความทุกความสบประมาทมงมันอยู่ที่หัวเราแล้ว
ค่ะ
มันหายเหนื่อยมันโล่งใจแค่ไหนกับสี่ครั้งที่สี่ของเราเนี่ยอันเนี้ย
ก็หายเหนื่อยแล้วก็โล่งใจมากๆเลย แล้วก็ดีใจด้วยอย่างหนึ่งที่ได้เห็นแฟนๆมา support กันเยอะมากเลยวันนี้ ก็วีนาจะพัฒนาตัวเองต่อไปเรื่อยๆนะคะ ก็อย่างที่บอกวีนายังเป็นน้ำไม่เต็มแก้วเหมือนเดิม อยากจะเติมไปเรื่อยๆ บอสบอกว่าวีนามี 80แล้วขาดอีก 20 เดี๋ยวนะเติมให้เกินแล้วกัน
บอสบอกว่าขอให้บีนามีความไลซี่นะเราไม่กลัวเลยดู PD สามคนสิ
ที่ PD ส่งให้
โอ้ยอันนี้
เออใช่
PD ถนัดมาก
บอกว่าบอยว่าคะแนน80แต่ตอนนี้น่าจะเป็นคะแนน top ของห้องนะคะ
เอาสุดท้าย
โอ้โหจริงนะ
วีนาเราได้มีการไปมูที่ไหนอะไรเงี้ยบ้างไหม
ก็ไปมูมานะคะ มี 2-3 ที่เหมือนกัน เดี๋ยวถ้าผ่านเวลาผ่านไปจะไปบอกว่าไปมูที่ไหน
เออ
เพราะว่า บางที่ก็เป็นที่ที่จัดประกวดด้วยในอนาคตที่จะจัดประกวดในอนาคตเราก็ไปไหว้ขอพรไว้ก่อนค่ะ
ว้าว
แล้วแม่มอร์ฟีนไปมูบ้างไหมครับ
แต่ยังไม่บอกตอนนี้
เดี๋ยวหลังจากนี้จะมูใหญ่เลยอะ
เมื่อคืนมูว่าเมื่อเช้ามูนะว่าแบบขอให้ไม่มีปัญหาอะไรในการประกวดทุกอย่างครับแต่ว่าเหมือนกับเจ้าชี่จะไม่ค่อยรักเท่าไหร่
ถล่มน้ำท่วมยา
ทุกครั้งที่จัดฝนตกเสมอ
ฝนตกใหญ่โอ้โหคนมางานไม่พอตัววัวก็
อินสัญญาณอินเทอร์เน็ต
น้ำท่วม
อะไรนะตัววัวก็ควันออกจมูกด้านเดียวอีก
ไม่ใช่ไอ้นี่รถวัวก็ขึ้นไม่ได้
รถวัวขึ้นไม่ได้
หนัก 2,000 ตันขึ้นลิฟต์ไม่ได้อะไรเงี้ย
จะต้องขึ้นบนเวที วิ่งโชว์ก็ขึ้นไม่ได้
สัญญาณอินเทอร์เน็ตไม่ดี
แล้วก็ สัญญาณอินเทอร์เน็ตไม่ดีฝนตกหนักคนมางานไม่ได้โอ้โหหลายอย่างมากเลย เดี๋ยวต้องไปไหว้เจ้าที่ไปขอมา
ไม่เป็นไรแต่คนมงสวยจบ
โอเคจบ
ก็เธอให้อภัยทุกพีดีทุกท่านแล้ว
ถือว่าจบสวยจบสวยจบสวยอ่ะ
ถือว่าจบสวย ซีนพัดใจสวย
อ่ะสุดท้ายให้ทุกคนฝากวันที่2ไปส่งวีนาก่อน
อ๋อแน่นอน
ของพีดีด้วย
เวลาได้ไหนนะพี่ชี่
สี่ทุ่มสี่ทุ่มสั้นละสี่ทุ่ม
4 ทุ่มที่สุวรรณภูมินะจ๊ะ4
4 ทุ่มชั้น 4
ทุ่มชั้น4ใช่ไหมที่สุวรรณภูมิประตู9เราได้ขอทางการท่าไว้เรียบร้อยแล้วว่าจะ
ประตู9 ไม่ผิดละ
ว้าว
เกิดเหตุการณ์วุ่นวาย
ไม่ธรรมดา
ขอการท่าไว้เรียบร้อยว่าคนจะไป
นักข่าวไปด้วยนะ
ไปค่ะ
เป็นพันคนว้าย นะคะแล้วก็4 ทุ่มนะคะเราจะไปถ่ายรูปแล้วก็ส่งน้องไปเมืองคานกันซึ่งวันนี้เราก็คาดหวังว่าทริปนี้จะเป็นทริปอีกทริปหนึ่งที่จะเปลี่ยนชีวิตน้องค่ะ
ว้าว
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ
ขอถ่ายรูปนะคะ
เอาสวยๆ